ทุกท่านคงทราบนะครับ ตอนนี้ประเทศขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการวิกฤตการณ์ทางการเมืองครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราเผชิญมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน ซึ่งแต่ละครั้ง ล้วนจะมีผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศ กระทบต่อความสามารถด้านการแข่งขัน กระทบต่อความผาสุกของประเทศไทย เป็นอย่างมาก ท่านก็จะมีคำถามต่อไปนะครับว่าและวิกฤตการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร <coughs> คงมีหลายสาเหตุนะครับ แต่สาเหตุหนึ่งที่ทาง สกวคิด ก็คือสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบประเทศ ประเทศไทยได้รับการออกแบบ โดยโครงสร้างอำนาจอย่างเช่น รัฐธรรมนูญ นะครับ สาเหตุอันนี้เป็น สาเหตุที่เกิดจากโครงสร้าง และรูปแบบของประเทศที่ได้วางแผนกันเอาไว้ เพื่อแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันก็ส่งผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามนะครับ อาจจะไม่มีคำตอบตายตัว แต่เป็นประเด็นที่อยากจะให้ลองคิดดูนะครับ เราลองยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต้องการแก้ปัญหาความอ่อนแอของพรรคการเมือง สสต้องสังกัดพรรคการเมือง เอ่อ เมื่อปีนี้เกิด เมื่อใช้รัฐธรรมนูญนี้ในการออกแบบประเทศปกครองประเทศ ก็จะเกิด พรรคการเมืองที่เข้มแข็ง เกิดผู้บริหารที่มีอำนาจสูง แล้วก็ในเวลาต่อมา อาจจะทำให้เกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบายขึ้น ด้วยเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้ประเทศของเรามีความขัดแย้ง กันมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ท่านอาจจะถกเถียงได้ว่ามีสาเหตุอื่นอีกเยอะเลยนะครับ การใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอดคล้องกับระบบ เศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจนิเสรีนิยม ทุนนิยมเสรีนะครับ ซึ่งสองสิ่งนี้ผสมผสานกัน หรือไม่ที่ทำให้เกิดผล ต่อโครงสร้างประเทศ และในเวลาต่อมาเกิดผลข้างเคียงขึ้น ผลข้างเคียงอันนี้ ส่งผลทำให้เกิดความอ่อนแอของประเทศ ทำให้ความสามารถด้านการแข่งขันของประเทศตกลงไปทุก อันดับทุกด้านนะครับ เราจะยังไม่พูดถึงเรื่อง Corruption Perception Index นะครับ ประเทศไทยของเราล้าหลังกว่าประเทศอื่น ประเทศที่เคยเป็นคู่แข่งขันกับเรา ตอนนี้ก็แซงหน้าเราไปหมดแล้ว นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคิดแล้วครับว่า ประเทศไทยมีความจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องออกแบบประเทศใหม่ นะครับ ซึ่งปรากฏว่า เป็น ตรงกับ โครงการวิจัยที่ สกวกำลังดำเนินการอยู่ ที่ใช้คำว่า Redesigning Thailand เรามาร่วมกันที่จะ ทำรูปแบบประเทศให้มีความเข้มแข็ง และสามารถแข่งขันได้กับนานาประเทศ กันดีหรือไม่ ในการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับ ปัญหาใหญ่ของประเทศคือปัญหาคอร์รัปชัน ตะกี้ท่านอาจารย์สมเกียรติได้พูดถึงแล้วครับว่า Corruption Perception Index ของประเทศ ตกลงไปอย่างมาก นะครับ ถ้าดูข้อมูลแล้วจะเห็นชัดนะครับว่าในปี ที่แล้วนะครับ เราอยู่อันดับที่ แปดสิบแปด แล้วก็ปีนี้ เราตกไปที่อันดับที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับ อันนี้จัดอันดับโดย Transparency International นะครับ ตกไปอย่างรุนอย่างรุนแรง แล้วก็เป็นปีแรกตั้งแต่ที่เราตั้งประเทศไทยมา ที่ได้รับการประเมิน Corruption Perception Index หรือที่เรียกว่าดัชนีภาพลักษณ์ Corruption หรือดัชนีการรับรู้ Corruption ของประเทศ ตกลงต่ำกว่า หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับเราก็เป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์ด้าน Corruption ที่แย่มากๆนะครับ ผมคิดว่าประเด็นเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องความเสียหายที่เกิด Corruption ขึ้น นะครับ เรื่องนี้ได้จัดเวทีหลายแห่งรวมทั้งผมเคยได้ไปกล่าวที่ ที อาร์ ไอ แล้วนะครับ ว่าผลเสีย มีอะไรบ้าง และผลเสียที่ส่งผลรุนแรงนะครับ ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ และความเชื่อมั่นของประเทศ ดังนั้น สกวจึงได้ นั่งคิดดูนะครับ ว่าเวลานี้ สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือ การ ทำนโยบาย ข้อเสนอเชิงนโยบาย ที่ จะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต สกวได้มอง ข้ามเหตุการณ์ความขัดแย้งณเวลานี้ไป นะครับ เพื่อใช้เวลาดังกล่าวในการนั่งเตรียม ข้อเสนอเชิงนโยบาย อันมีฐานมาจากผลงานวิจัย และงานวิชาการ เพื่อให้ผลงานเพื่อให้นโยบายเหล่านั้นเป็นนโยบายที่มีฐานที่เข้มแข็ง นะครับ และสามารถนำไปปฏิบัติได้ มีผลข้างเคียงน้อย และเกิดผลประโยชน์สูง มีทางเดียวนะครับ นโยบายอันนั้นต้องมาจากฐานจากงานวิจัย และวิชาการ นะครับ หากนโยบายนั้นมาจากความรู้สึก หรือนโยบายนั้นมาจากสาเหตุอื่นใด ก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้มาก สกวจึงได้จัด เวทีนี้ขึ้นนะครับ เวทีนี้ขึ้นคือเวทีสาธารณะสกว ความรู้สู่การปฏิรูปประเทศ ซึ่งในรายละเอียด ท่านผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายชาติ จะได้กล่าวต่อไปนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทุกท่านครับผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ ทุกท่าน จะต้องร่วมมือกัน มาร่วมกันครับ จัดทำนโยบาย ที่ดีแล้วก็ออกแบบประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่มีระบบทั้งระบบโครงสร้างเชิงอำนาจ โครงสร้างอำนาจระบบการกระจายอำนาจและการแก้ปัญหาคอร์รัปชัน ที่ได้ผล นะครับแล้วก็ส่งผลให้ประเทศไทย มีความสามารถในการแข่งขัน กับประเทศต่างๆที่แซงเราไปหมดแล้วณเวลานี้ คงไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับคงต้องจับมือกันจริงๆจัง ช่วยกันปฏิรูปประเทศนำประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ในการจัดเวทีดังกล่าวนี้นะครับ ผลผลิตที่เกิดขึ้นก็คือนโยบายที่มีคุณภาพ และทางสกวจะได้รวบรวมเป็นเอกสาร นะครับเพื่อที่จะได้นำเสนอต่อ รัฐบาลใหม่ นะครับไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะมาจากส่วนใดแต่เราก็ถือว่าเป็นรัฐบาลของประเทศ เราจะนำข้อเสนอดีๆเหล่านี้ไปเสนอต่อรัฐบาล ที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ให้รับเอานโยบายนี้ผนวกกับไปการผนวกกับการทำงานของ รัฐบาลในอนาคตที่กำลังจะมาถึง
ผมอยากจะพูดในเรื่องของแนวทางใหม่ในการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ โดยที่เริ่มต้นว่าคอร์รัปชันนั้นเป็น หัวใจของการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้ด้วยนะครับ ที่มีคนจำนวนมากมาชุมนุมกัน สาเหตุส่วนหนึ่ง คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ มีการออกพระราชบัญญัตินะครับนิรโทษกรรม ซึ่งคน จำนวนมากก็ตีความว่าการมีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้น ส่วนหนึ่งจะเป็นการนิรโทษกรรมให้กับ ผู้ต้องหาคดีต่างๆ รวมทั้งคดีคอร์รัปชันด้วยนะครับคนไม่พอใจกันมากก็คือเรื่องของคดีคอร์รัปชันนะครับ เรื่องนี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องอย่างยิ่งนะครับต่อการปฏิรูปประเทศไทย การปฏิรูปประเทศไทยที่พูดคุยกันนะครับหลายๆเวทีเท่าที่ผมสดับตรับฟังดูก็จะพูดกันหลายเรื่อง แต่ว่าก็จะมีจุดร่วมกันนะครับ พูดกันเรื่องถึงการปฏิรูปการได้มาซึ่งอำนาจรัฐนะครับ การปฏิรูปการใช้อำนาจรัฐนะครับ ซึ่งเรื่องของการปฏิรูปการใช้อำนาจรัฐนี่แหละครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องของการคอร์รัปชันนะครับ เพราะว่าการคอร์รัปชันคือการ ใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบนะครับ abuse of power ในรูปแบบหนึ่ง เมื่อสกวนะครับมี โครงการนะครับ ผมจึงมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เผยแพร่ผลการวิจัยซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสกวด้วยนะครับแล้วผมจะพูดในตอนสุดท้ายนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่อย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้ เกริ่นไว้นะครับว่าอันดับคอร์รัปชันของประเทศไทยนะครับตกต่ำแย่ลงมากนะครับผมขอโฟกัสง่ายๆนะครับว่าเราแย่กว่าประเทศโคลัมเบียซึ่งโคลัมเบียนั้นเป็นประเทศที่พวกเราที่ศึกษาติดตามก็จะพบเป็นประเทศที่มีมาเฟียนะครับประเทศค้ายาเสพติดมีเศรษฐกิจนอกระบบใหญ่มากและเศรษฐกิจนอกระบบกับคอร์รัปชันส่วนใหญ่จะไปด้วยกันนะครับเพราะว่าการทำ เศรษฐกิจนอกระบบนั้น วิธีจะทำได้โดยไม่ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ถูกตำรวจเล่นงานก็คือต้องมีการจ่ายสินบนนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ความรุนแรงนะครับการจ่ายสินบน จึงเกี่ยวข้อง กับตัวคอร์รัปชันนะครับ ปีนี้นะครับประเทศไทยนะครับเรามี อันดับนะครับคะแนนต่อต้านคอร์รัปชันเมื่อวัดจาก Corruption Corruption Perception Index นะครับของ Transparency International หรือองค์การความโปร่งใสสากลนะครับเรามีอันดับ ตกลงมาถึงอันดับที่หนึ่งร้อยสองนะครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการท่านได้พูดไว้นะครับ ปีก่อนหน้านี้เรามีอันดับอยู่ที่อันดับแปดสิบแปดนะครับการที่ปีเดียวนะครับเราตกไปจากอันดับแปดสิบแปดเป็นอันดับหนึ่งร้อยสองคือตกไปถึง สิบสี่อันดับนั้นเป็นครั้งแรกที่มีการตกใหญ่ขนาดนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เคยมีการตกมากๆนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งตกจากอันดับหกสิบสามนะครับกลายเป็นอันดับแปดสิบสี่ แต่ว่า ครั้งนี้เป็นการตกที่ไปไกลมากนะครับแล้วไปไกลต่ำกว่าประเทศใน ลาตินอเมริกาอย่างโคลัมเบียแล้วก็ต่ำกว่าประเทศ บางประเทศนะครับในแอฟริกาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันดับครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านจะเห็นว่าอันดับของประเทศไทยเคยอยู่ดีที่สุดนะครับประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับหลังจากนั้นก็มีแนวโน้มในระยะยาวขาลงมาตลอดนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วง คอร์รัปชันจะเป็นปัญหานะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยพัฒนาต่อไปไม่ได้นะครับด้วยหลายสาเหตุเลยนะครับอย่างแรกก็คือ คอร์รัปชันจะทำให้การลงทุนนะครับ ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าถ้านักลงทุนนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนต่างประเทศนะครับจากประเทศที่มี ธรรมาภิบาลที่ดีนะครับจะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วจะต้องจ่าย เงินใต้โต๊ะเขาก็จะไม่มานะครับหรือถ้าจะมาเขาก็ต้องหาวิธี ผ่องถ่ายนะครับการจ่ายเงินใต้โต๊ะเขาจ่ายเองไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลเขาเข้มข้นนะครับเขาก็ไปหาคนอื่นเป็นตัวแทนจ่าย ใต้โต๊ะให้แต่การที่เป็นตัวแทนจ่ายใต้โต๊ะนั้นก็แปลว่าผลตอบแทนการลงทุนเขาจะต้องต่ำลง เพราะฉะนั้นโครงการที่เคยเหมาะสมจะลงทุนบางโครงการก็อาจจะไม่เหมาะสมจะลงทุนเพราะฉะนั้นการลงทุนก็จะต่ำกว่าอันดับที่ควรจะเป็น คอร์รัปชันยังจะช่วยทำให้การลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ ในประเทศของเราเป็นไปได้ยากขึ้นด้วยนะครับ การที่ประเทศไทยต้องการโครงสร้างพื้นฐานต้องการลงทุนขนาดใหญ่เช่นโครงการสองล้านล้านนะครับ ซึ่ง พวกเราส่วนใหญ่ก็เห็นว่าจำเป็นต้องลงทุนโดยเฉพาะอย่างโครงการรถไฟรางคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีข่าวคอร์รัปชันเยอะๆแล้วคนเกรงว่าถ้ามีการลงทุนขนาดใหญ่แล้วคอร์รัปชันก็จะมากตามไปด้วยคนจำนวนหนึ่งก็จะไม่สบายใจและทำให้เกิดกลไกในการตรวจสอบโครงการเหล่านั้นบางครั้งการตรวจสอบก็มีต้นทุนในตัวมันเองนะครับทำให้โครงการลงทุนนั้นเกิดขึ้นไม่ได้เป็นต้นนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจมีปัญหา คอร์รัปชันยัง เบี่ยงเบนนะครับความสนใจจากการประกอบธุรกิจแทนที่จะประกอบธุรกิจที่ พัฒนาเทคโนโลยีนะครับพัฒนา ทุนมนุษย์นะครับพัฒนาให้คนมีทักษะดีขึ้น ทำอย่างนั้นถ้ามันมีผลตอบแทนต่ำกว่าการไปจ่ายใต้โต๊ะคนก็หันไปทำธุรกิจที่จ่ายใต้โต๊ะกันแทนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าไม่มีประเทศพัฒนาแล้วนะครับที่มีคะแนนต่อต้านคอร์รัปชันต่ำกว่าสี่คะแนนเลย อย่างที่แสดงในภาพนี้นะครับและประเทศไทยก็ไม่เคยมีคะแนนต่อต้านคอร์รัปชันสูงเกินกว่าสี่คะแนน ถ้าประเทศไทยจะพ้นสิ่งที่เรียกว่ากับดักรายได้ประเทศปานกลางนะครับกับดักประเทศรายได้ปานกลาง Middle Income Trap นั้น สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมี การต่อต้านคอร์รัปชันมีระดับความโปร่งใสที่สูงพอนะครับจากภาพนี้ท่านก็จะเห็นว่าประเทศอย่างเกาหลีใต้นะครับในอดีตเองสักสิบกว่าปีก่อนก็มีอันดับ การต่อต้านคอร์รัปชันนะครับมีคะแนนไม่ได้สูงกว่าประเทศไทยมากมายแต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มีความโปร่งใสสูงขึ้นคอร์รัปชันก็ลดลงนะครับเกาหลีใต้ก็พัฒนามาเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะครับไต้หวันนะครับซึ่งมีระดับการพัฒนาต่ำกว่าเกาหลีใต้อยู่บ้างก็ยังมีระดับการต่อต้านคอร์รัปชันอยู่ระดับสูงนะครับสิงคโปร์ก็เป็นประเทศที่มี ระดับความโปร่งใสอยู่ระดับสูงกว่าประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญถ้าประเทศไทยต้องการพ้นจากประเทศรายได้ปานกลาง เราต้อง ปฏิรูประบบธรรมาภิบาลเพื่อลดคอร์รัปชันนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ชี้ให้เห็นว่า